เหนื่อยทุกครั้งที่เราเข้ามาเจอพวกเขาเนี่ย เขาก็จะส่งความรู้สึกส่งพลังบางอย่าง ผ่านสายตาผ่านอาการคำพูดเขาเนี่ยครับว่าเขาภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจของเขามันก็ทำให้เรา เราต้องทำต่อไปสิเราต้องทำต่อไป มันก็เป็นเหมือนแรงผลักดันมันเหมือนค้ำให้เรายืนอยู่ได้
ความสุข ความสุข ไอศกรีม ความสุข ความสุข ไอศกรีมนิยม
จากแนวคิดการทำงานเพื่อสังคมของคุณชัยฤทธิ์อิ่มเจริญทำให้วันนี้ FarmSook IceCream เป็นไอศครีมที่มอบความสุขและรอยยิ้มให้กับน้องๆในบ้านธัญพรแห่งนี้ครับ แต่ยังมีคนอีกจำนวนมากครับที่ต้องการโอกาส เพียงแต่เราหยิบยื่นให้กับเขาสังคมของเราก็จะเป็นฟาร์มอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างแน่นอนครับ ช่วงหน้าครับยังคงมีอีกหนึ่งความสุขรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงคนไทยใจดีครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจให้คนไทยไม่ท้อโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจให้คนไทยไม่ท้อโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
คนไทยใจดี
เมื่อว่างเว้นจากการทำงาน ชาวปตท.สผ.และครอบครัวเกือบ 400 ชีวิต ได้ร่วมแสดงพลังสร้างสิ่งดีงาม ด้วยการไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปล่อยปลา เพิ่มพื้นที่ป่า และเรียนรู้ระบบนิเวศที่เกาะแสมสาร จังหวัดชลบุรีค่ะ การสนับสนุนให้นักบุกเบิกแหล่งพลังงานไทย ได้เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายจิตอาสานี้ เป็นความตั้งใจจริงของปตท.สผ.ที่จะปลูกฝังแนวคิดร่วมรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ให้งอกเงยในใจของพนักงาน เริ่มกันตั้งแต่การสร้างการรับรู้และเข้าใจในกระบวนการทำงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมของปตท.สผ.อย่างแท้จริง จากนั้นก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนทำงานร่วมกัน เพื่อเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมในภาพรวม
จริงๆแล้วความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเป็นของทุกๆคนนะครับไม่ใช่เฉพาะองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าปตท.สผ.เนี่ยอาจจะมีความสามารถในการสนับสนุนให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้มากหน่อย
รู้สึกดีนะครับ เป็นครั้งที่ 2 ที่ผมได้เข้าร่วมในโครงการ CSR ของทางปตท.สผ.นะฮะ
รู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมกับการเติบโตอย่างยั่งยืนของบริษัท แล้วก็ได้ทำกิจกรรมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม อย่างยั่งยืนครับผม
ร่วมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพนักงานในการมอบสิ่งดีๆสู่สังคม ภายใต้แนวคิด จากทรัพย์ในดินสู่สินทางปัญญา รักษาสิ่งแวดล้อม โดยปตท.สผ.
สิ่งที่บอมอยากได้คืออยากให้เขามั่นใจเข้มแข็งพอกลับไปใช้ชีวิตในสังคมดูแลตัวเองได้สิ่งที่สำคัญสำหรับเขาคือผมอยากให้เขาเรียนหนังสือณวันที่เขาออกไปเนี่ยแน่นอนบอมว่าความสุขมันน่าจะเข้มแข็งพอที่จะรองรับเขาตรงนั้น